สวัสดีค่ะ ก็จะมา เล่นตุ๊กตาบาร์บี้อีกแล้วนะคะ มีแค่ภาพ1ถึงภาพ3นะคะ ก็จะเป็นไงไปดูกันค่ะ ในเวลาตื่นแล้วไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
คดีพิสดารแปลกประหลาดใต้เท้าก็ผ่านมาเยอะแล้ว แต่ม้ามาแจ้งความก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรก
อาบเสร็จแล้ว เกลี้ยงแล้วโอเค
ภาษิตว่าบ่าวดีไม่มีสองนาย หญิงดีไม่มีสองผัว
แต่งตัวไหน
ขนาด
โอ้ยเรานี่สวยแล้ว
ม้าแกยังภักดีต่อนายเช่นนี้
สวยแล้ว
เห็นแล้วก็ให้ซาบซึ้งนะ
ฉันต้องตื่นเลยไม่ได้ตื่น
ใต้เท้าพูด ระหว่างคนกับสัตว์ สามารถมีความผูกพันแน่นแฟ้นถึงปานนี้
ขอนั่นอีกแป๊บนึงนะไม่ตื่นไปเล่นบอลกันฉันอยากเล่น ก็ได้โอ๊ย ตก ไปอาบน้ำเดี๋ยวฉันจะไปนั่งรอนะ
องครักษ์จัดกลับมาหรือยัง
โอ๊ย ฉันก็ตก
ดูท่าคงสืบไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะครับ
แต่ประเด็นไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
แค่โจรคนหนึ่งชิงทรัพย์แล้วหนีไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย ไม่มีเบาะแสให้สืบ มันก็ยากเอาการนะครับ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็ไปรอต่อภาพ 3เนาะ
ใต้เท้า ส่ง ตัวมา ใช่ครับ
เอ้ยภาพ2นะ เดี๋ยวก็ไปรอต่อภาพ2จะเป็นยังไงไปกันค่ะขอปิดคลิปนี้ก่อนนะ
ข้าน้อยหลิว
จุ๊บจุ๊บไม่ดียังไงก็บอกกันด้วยนะ
คารวะใต้เท้า หรือว่า เจ้าชันสูตรศพแล้วเนี่ยได้ความว่ายังไงบ้างฮะ เรียนใต้เท้า